เอาใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เอามาให้กู
เสร็จแล้ว
มึงเชิญกูมา
เสร็จแล้ว
ไอ้ เด็กใหม่
เยสไดมอนด์อีว่ะ เยส
คนมันเก่งนะครับ
เยส
ไม่ใครถูกไม่รู้
เยสเยส
เดี๋ยวอีกประมาณอีกสองทุ่มเจอกันนะครับ วันนี้มาพบ แค่ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันอีกสองทุ่ม
กดลงเลยไปคือ
พอเจอกันอีกสองทุ่มเนี่ย
ไปจะได้โล
ต้องบอกว่า
ไม่ไม่ถ้าจะถ้ากูได้โลกูจะ
เตรียมรอกันได้เลยนะครับ โอเค
พี่เอาไฟเตอร์กับโลมา ได้อะไรได้ไฟเตอร์
วันนี้ไม่ได้ใส่หน้ากากซ้อนมา คิดว่าน่าจะมีหลุด น่าจะมีหลุดบ้างแหละ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาพบปะประชาชน ไม่รู้ว่าจะมีใครนอนกันหรือยังเอ่ย
ไปมึงเล่นอะไรนี่ไปแล้ว support
แบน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 
คือผมคิดว่าน่าจะมีคน
เล่น support ด้วย
นอนแล้วแหละ
ถ้าขาดแค่รี่ก็เลย
เออเล่นมูหลาน
นี่เลยแหละ
อยู่เล่นมูหลานจริงตอนนี้เล่นมูหลานจริง
อยู่น้ำเลย
ไอ้ทำแต่งานกู
วันนี้ผมมาพบปะประชาชน
อัดจูที่นี่
ข้าวมึงเหรอ
ใช้เวลาไม่มากครับ เดี๋ยวก็จะไปแล้ว
ไอ้แค่ไอ้แค่ไปไม่แบนว่ะ
อีกสองทุ่มเจอกันนะครับ
ครับ
อีกสองทุ่มเจอกัน
เอ่อ ครับ
ฝากมาดูด้วยนะครับ วันนี้ก็เปิดแค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวัน คือปกติแล้วผมจะไม่ ไม่มาไลฟ์เลยนะครับ
แม่ก็จีดัง
เปิดหน้าอย่างเงี้ย คือผมจะไม่ไม่มาไลฟ์เลย ก็อาจจะเขินๆกล้องนิดนึงนะครับ มาเปิดหน้าอย่างนี้
แป้งอยู่ไหนวะโคตรเหนียวตัวเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออพี่บอลกดมูหลานหน่อยพี่บอลไปอาบน้ำก่อน ยืมกล้องยืมพ่อตู้ไหมนะ
สวัสดีนะครับ โอเค
เหนียวตัว
กี่ทุ่มนะ สองทุ่มครับผม สองทุ่ม ประมาณสองทุ่มเจอกัน
เอามูหลานเด้อ
ดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คือผมมาเปิด ก็เป็นการเปิดหน้าหนึ่งรอบ เห็นมันมันมันเห็นร่องฟัน
มันก็ถูกแหละ
นี่แหละทำไมถึงอยาก อยากจะใส่อย่างอื่นมากเลย หรือว่าอยากเอาผ้าอะไรมาปิดตรงนี้ไว้
โอเคมันขึ้นที่มอง
ได้ไม่เห็นร่องฟัน
เ
อยากเห็นหน้าพี่ อ่า ยังไม่ ยังไม่สะดวกนะครับ แต่สองทุ่มเจอกันนะ
จ็บเข่าเลย ก็มึงไง
วันนี้มีใครบ้างขอเช็คชื่อหน่อย
แล้วก็มึงคนเดียวนะแล้วกูเจ็บเข่า
เปิดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งที
เหี้ย
หมายถึงเปิดหน้า นี่ก็คือผมเปิดหน้าแล้วนะครับ
ไม่
นี่คือเปิดหน้าแล้ว
ไม่เอาไม่บอกไม่เอาไม่เอา
นี่คือเปิดหน้าแล้ว
ไม่อยากเล่นแก๊กอะ
เอาน้ำด้วย
แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะเปิดหน้าไหมก็มีครับแต่ว่ามันไม่ใช่การเปิดหน้าที่แบบเปิดเปิดเผยนะครับ เป็นการเปิดหน้าธรรมดาครับผม พี่เป็นครูเหรอครับไม่ได้เป็นครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นครับ ผมเป็นคนธรรมดาที่ อ่า ใช้คำใช้คำว่า เป็นคนธรรมดาครับแต่ชอบใส่หน้ากากอย่างนี้มากกว่าครับ เป็นหนึ่งไลฟ์ที่ผมมานั่งคุยกับคุณผู้ชมตอนนี้ แต่ก็ยังว่าแหละหน้ากากยังไม่สมบูรณ์ อาจจะเห็นอะไรแบบ หลุดๆไปบ้างนะครับ สองทุ่มเจอกัน ประมาณอ่าสองทุ่มเนาะสองทุ่มเจอกัน เป็นไงผมเปิดหน้าแล้วทุกคน พี่อายุสิบแปดเหรอครับ พี่อายุสิบแปดเหรอ ใช่ครับผมอายุสิบแปดครับผม อายุสิบแปดจริงๆวันวันวันเกิดผมนี่น่าจะเป็นวันที่
มายังมายัง
อ่า วันกรกฎา เดือนกรกฎาครับผมเดือนกรกฎา อ่าสิบเก้า
จะเป็นไง
อ่าผมบอกแค่นี้เกิดปีสี่หกแค่นี้ แค่นี้ก็พอละ ถ้ายอดแบบขึ้นแบบทุกเดือนทุกเดือนก็คงจะดีเนาะ เป็นไง ผมเปิดหน้าแล้ว มานั่งคุยกับทุกคนทุกคนเป็นเป็นยังไงบ้างครับผม นี่คือหน้าเจ้าของช่องนะครับ ที่ เออเออคนนึงนั่นแหละที่มาเปิดกล้อง หน้าจริงก็ไม่ได้หล่อครับหน้าจริงไม่ได้หล่อหรอก สองทุ่มเจอกัน วันเกิดผมวันที่สิบสองกรกฎาคมผมเกิด ปีห้าสี่โอ้ปีห้าสี่
เจฟิกเจฟิกคือว่า
เป็นน้องเป็นน้องผมเยอะอยู่นะเนี่ย
ไม่ทำอะไร
ปีห้าสี่เหรอ
มันอ่ะเจฟิก อีโก้เจฟิก
พี่ชอบกินอะไรครับ อ่าผมชอบกิน
ไม่อีโก้เจฟิกถือว่าคุ้มแล้ว
ส้มตำครับ
มันเจฟิกเกอร์
กินของเผ็ดอย่างเงี้ย ผมกินพวกนี้มากกว่าครับ กินพวกเผ็ดๆไม่แน่อ่า
โคตรเยอะเลยเกียดดักนะ
อย่างนี้ครับอาจจะมีคลิป vlog ก็ได้คลิปหนึ่งอาจจะมีคลิป vlog ก็ได้คลิปหนึ่ง
เกียเกียเอาเกียรุนอะไรให้กล่อง
อุตส่าห์สิบขวบเอง
แม่เลือกว่า
ใช่เหรอครับ
แต่ก็ว่า
ใช่หรือเปล่าหลอกกันหรือเปล่านะ แบบเห็นเห็นผมอยู่แต่หน้าหลังกล้องใช่ไหมนี่ก็คือหน้ากล้องของผม ก็คะแนนเป็นยังไงก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ คือผมอยากผมก็รู้แหละว่าทุกคนอยากเห็นหน้าผมนะครับแต่ผมก็มาเปิดประมาณแค่นี้พอ เดี๋ยวผมก็ต้อง อ่า stream อีก ซึ่งทุกคนจะได้เห็นหน้าผมแค่หนึ่งครั้ง ต่อหนึ่ง หนึ่งครั้งต่อเท่าไหร่วะ หนึ่งครั้งต่อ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  เท่าไหร่นี่ไม่รู้ครับ
เก็บไปให้มันจะใช่แล้วไม่อยู่
พี่สูงเท่าไหร่
หนึ่งวันไปเจอกันที่นี่
อ่าผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับผม ตอนนี้นะ
ไปด้วย
ตอนนี้แบบโควิดผมก็ ยังไม่ได้ไปหา
พูดเยอะ
ไม่ใช่ดิ
ที่แรกยังไม่อาบน้ำพูดเหนียว
อ่าไปเขาเรียกว่า ไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงยังไม่ได้วัดเลยครับตอนนี้ ผมอายุสิบหกห่างจากผมสองปี โอ้ สูงกว่าผมเยอะ ผมสูงร้อยยี่สิบสี่ โอ้ เป็นไงครับทุกคนตอนนี้ผมเปิดหน้าแล้วนะ
ปัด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 
ถ้าถามว่าผมเป็นใคร ผมเป็นยูทูบเบอร์ ที่ชอบในการใส่หน้ากาก นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่
เฮ้ยไอตีมา
ใส่หน้ากากอะไรเออ มีเป็นอะไรมากนอกนอกจากใส่หน้ากากครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม
เอาเด็กไงนี่
เอกฮาร์ล็อกเกอร์หยอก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  พี่เปิดชื่อไหม ชื่อเหรอครับ คือผมยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางชื่อเรียกเรียกเป็นทางการ
อีรับได้ไงวะ
ใช่อย่างนี้มากกว่า
นี่
อีกสักสิบเก้าห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไลน์ละ อันนี้คือมาเช็คประชากรว่าประชากรอยากเห็นหน้าผมแค่ไหนของเจ้าของช่องคนเนี้ยอยากเห็นเท่าไหร่ ประมาณสองทุ่มเจอกัน stream ดึก
อะไรเฮียเฮียการมาอะไร
แต่ มาครับ
อะไรก็เนี่ย
เริ่มหวังเช้าแล้วที่ทำ
ผมก็ไม่เหมือนกับพี่เอกหรอกครับ แต่ว่าผมจะเป็นแนวของ
เอาเอาแป้งมาที่ไหน
ของคนบ้าๆบอๆแบบผมเนี่ยแหละ
เร็ว เร็วแป้งมา
อยากเห็นหน้าผมเหมือนกันแล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วขัดออก
เนี่ยเห็นแล้วนะ
ปิดฝาด้วย นั้นหก
ในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เปิดครับว่าเพราะว่าอ่ายังไงดี เพราะว่าผมชอบ character นี้มากกว่าครับ แล้วก็ เป็น เอฟ ซี พี่เอก ใช่ครับ เพราะไม่หรอครับ ผมเป็น เอฟ ซี พี่เอก แล้วก็ น่าจะเป็นยุคยุคต่อไปที่จะแบบ เหมือนพี่เอกนะ แต่ผมน่าจะเหมือนพี่เอกไม่ได้หรอก
ดีแป้งแค่เกินอ่ะ ที่
ผมไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ข้างล่างรอเออ
ผมเป็นเป็นใครก็ได้เป็น
ปล่อยให้แม็กอยู่นี่
ที่พอมาเก็บมันมันก็จะได้
เป็นบางอย่างนะครับ อย่างนี้มากกว่า อนาคตเปิดหน้าไหมไม่รู้ครับ อนาคตผมจะย้อมสีไหมก็ไม่แน่ครับ
นี่แหละอาชีพผม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเปิด ผมเปิด live stream เปิดหน้า ผมเปิดกี่นะ มานั่งคุยแบบนี้เท่าไหร่ละ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมจำของตัวเองก็ไม่ได้เหมือนกันว่าผม อ่า มาเปิดตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
กูจะเป็นฮันนะยู
แต่นานมาก
เดี๋ยวจะตั้งกล้องให้
ยูอิจิโร่ให้ดูเลย
ตั้งกล้อง
คืออะไรวะ
ย้ำว่านานมาก
ฮันมาอิจิโร่
คืออะไรวะ
เอ้าไม่มาดูเหรอ
ไม่เคยดู เรื่องอะไร
จากเรื่องบากีไง พ่อของบากีอ่ะ ฮันมายูอิจิโร่
หนึ่งสอง
ตัวพี่ปอน
หนึ่งสองสาม
ตัวพี่ปอนเดินเอง
สี่ ห้า
ตัวพี่
ก็ดีนะ
ผมมาเปิดกล้องเนี่ย ห้ารอบ ในคลิปเดียว เอ้ย ในคลิป ในคลิปอื่นละมั้ง วันเกิดผมเนี่ยผมอยากแบบมีซับเยอะบ้างจัง พอจะเป็นไปได้ไหมนะ ผมเป็นแค่ชายธรรมดานะครับ ที่มาเปิด YouTube เจ็ด ปี กว่าจะถึง สองร้อย ซับ สามร้อย ซับได้ ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆครับ ที่ support ผมจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะแบบติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆ ผลงานผมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็
เอาปกติคือที่ถูกลงโทษได้
จะ พยายามทำไปเรื่อยนะครับ
โอเค
โอ้มีคนดูมาสี่คนเลยวันนี้
เอาแล้ว
เปิดหน้าด้วย
มึงได้เป็นคิริโตะแน่เลย
ก็หวังว่าจะเห็นแล้วเนาะ หน้าผม
ยืนเลยเออ ไอ้เขาค่ะ ไอ้แก
น่าจะปีหนึ่งผมน่าจะเปิดหน้าทีหนึ่ง ผม ผมอาจไม่เหมือนพี่เอกตรงนึง ตรงที่ผมมาคุยหลังกล้อง เอ่อ ผมอาจจะเปิดจอแล้วไลฟ์คุยอย่างเงี้ย ซะมากกว่านะครับ ถ้าใครแบบชอบการเปิดไลฟ์อย่างนี้ ไลฟ์มาคุยกันอย่างเงี้ย ก็กดไลค์กันเยอะนะครับ เผื่อสักวันหนึ่งผมจะได้มานั่ง
ไป
ตรงนี้อีก
พี่เหรอ
ไม่มันรูมันเข้ามาหาไฟไฟ
ฝากด้วยนะครับ
คือว่าแพ้ตัวเลยวะ
เลือดน้อย มันเห็นไฟเลือดน้อยมันกระโดดมาหาไฟที่กลัวนี่แค่สุดท้ายมันตายกูไม่ตาย
ผมดูคลิปแรก
ไปเล่นตัวอะไรวะ
ผมนึกว่าช่องพี่เอก
โอ้
ช่องเก่า
แพ้ไป
<laughs>
แต่เอ็กที่ไม่เข้าขนาดนั้นเลย้จริงจริงไม่เข้าเลย
โอ
แล้วเข้าไปผ่านไปสองทีเอง
ผมไม่ใช่พี่เอกนะ แต่ผมเป็น เอฟ ซี พี่เอก
ตรงตามกูว่ามันยืดเองไม่พลาดเลย
ผมเป็น เอฟ ซี พี่เอก
โอ้ตายแล้วโอ้ไม่บ๊าย
ผม ผมไม่ใช่พี่เอกนะ
ตัวปลาเลยพี่
บาย หนีเลยหนีเลย
แต่ว่าอนาคตจะย้อมสีผม
ป่าแย่งคิวโลมเอ้ยโลมแย่งคิวป่า
นั่นแหละ ไฟดับ
ไม่เชื่อไม่
เรียบร้อยครับ
พลาดเลย
ไฟดับ ได้เวลาเปิดละ เปิดไลฟ์ในอีกไม่นานนี้
เอาด้วยนะครับตอนนี้ฮาชิกำลังเชื่อม
สองทุ่ม
ทาง มิซาโตะ
สองทุ่มเนี่ย ผมดูก่อนนะ ผมจะเล่นแมปอะไร
พี่ตัวผมกำลังจะเข้าเกม
ที่สุดก็ที่เรา ไม่ได้เข้าเกม
ถ้าอยากให้มีการเปิดหน้าอย่างนี้อีกอ่า
หลังจากหลังจากไม่ได้เข้าเกมมานานเน็ตหลุดเป็นเป็นปีเลย
ย้ำ ย้ำอีกทีนึง ถ้าอยากให้ผมเปิดหน้าอีก
ดีนะไป
แบบนี้อีก
ไม่รู้
กดไลค์กันเยอะๆนะครับ
เล่นเกม ดีนะในโลก
จะได้มาเปิดหน้าคุยกัน
เวลามันต่างกันเลยไป
แบบนี้อีก ซึ่งไม่แน่ อ่าการเปิดหน้าครั้งต่อไปเนี่ยผมอาจจะมีหน้ากากแล้วก็ได้
เออ โลกเกม ไม่รู้ดิมัน
อาจจะเป็นหน้ากากใหม่
มันเร็วกว่าหลายเท่ามาก
อาจจะเป็นหน้ากากครึ่ง หน้ากากเต็ม อันนี้ไม่รู้ต้องแล้วแต่อนาคตนะครับ
ผ่านผ่านไปนานแล้วออกมารุ่นผ่านไปแป๊บเดียวใช่ไหม
ไอ้เนี่ย
ผมพูด ผมพูดงงไหมเนี่ย
สองวันในในโลกเกมไม่ใช่หนึ่งชั่วโมง ไม่สิบวันนะหนึ่งชั่วโมง
วันนี้คนดูน่ารักมากครับ ต่อให้ผมเปิดหน้าก็เข้ามาดูกัน
โอ้ โอ้
ผมคิดว่าคนดูจะไม่ดู จะไม่ดูหน้าผม
นี่คือตัวไม่ไปครับ
แล้วนะเนี่ย ตอนผมเปิดไลฟ์เนี่ย คิดว่าคนดูจะหายไปเลย
ไปตรงเกมดีๆไปนั่นแหละสวยแล้วทำหน้าที่ได้ดีมากไอ้น้องรัก
ไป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 
ชี้เลยไม่ใช่แสลนกู
ไป
ที่นี่ค่าแท้เลย
มีอะไรจะถามผมอีกเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวผมจะได้
เออ เหลือ
อ่า
เอฟเฟกต์เท่มากเราเห็นมาเดียวเลย
ปิดไลฟ์
อีกที่หมายไม่เข้า
ผมชอบเสียงพี่ ชอบเสียงผมเหรอ เสียงผมมันมีเอกลักษณ์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ป่าเอ้า ปลา
ไม่ไหว ตายไม่ไหวปาก
แฮ่
โอ้ปลาคิวคิวว่าคิวคิวลมที่เยอะกว่าปลาแล้วเนี่ยปลา
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ในอนาคตนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลง
มึงคิดว่ามีใครเข้าไหมเออเดี๋ยวสแลนกูโคตรเบา
จะมีการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
บอกแล้ว
มากขึ้นไปเรื่อย
อ่าเดินเข้าไปหาตีหนึ่งครั้งกดพุ่งตีหนึ่งครั้งกดพุ่งแล้วตีสองครั้งแล้วก็อะไร
ๆ รวมกับถึงกับ พัฒนาการของผมจะ พัฒนาการผมจะไปไปได้เรื่อยๆครับ
แล้วก็เป็นที่ไกล
ไม่เว้ยมัน
คิดว่างั้นนะ
มึงมึงดูมันเดินกันเป็นกลุ่มเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เออก็เข้าแล้วตาย
ถ้าอยากให้มี vlog อีก ถ้าอยากให้มี vlog อีกนะครับ
มีโอกาสตาย
ช่วยกดไลค์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คลิปนี้ให้เยอะๆนะครับ เอาสัก
โอ้ถึงไหนแล้ว
ผมขอ สัก
เริ่ม
ยี่สิบไลค์
เรากำลังเชื่อมต่อ
จะพอเป็นไปได้หรือเปล่านะ
ได้เป็นรุ่มแรงเลยวะ
พี่เดี๋ยวผมไปเก็บของ เล่น กับแม่
แรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
อ่า ของเล่น กัน แม่เรียกได้ครับ ได้ครับผม ถ้ากดไลค์คลิปนี้เยอะๆ สักยี่สิบไลค์ เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันอีกแน่นอนครับ ได้มาเจอผมเปิดหน้าอีกแน่นอน
โอ อาร์
สัญญา
อูอาร์
ตอนนี้มีคุณธันวา
ไปไปมาอยู่ในป้อมไปอยู่ในป้อมด้วย
คุณสตางค์แล้วก็ อีกหลายๆคนเลยเข้ามาขอบคุณมากนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะ ที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ รักทุกคน รักทุกคนนะครับ บาย รักมากๆ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยผมรักที่สุดเลย ไม่ว่าจะการมาเล่นเกมด้วยหรืออะไรด้วย ผมรักทุกคนมากๆเลยนะครับ
ออกมามึงเอาไปไหน
ไอ้เพื่อนมิตรฐานทำดีมาก
อีกสองนาที
ดูกูไม่จะรออยู่แล้วมึงกลับมา
Roblox พี่ชอบเล่น map อะไร ต้อง
สวัสดี
เป็น All Star Tower อยู่แล้วครับผม
เว้ย
ผมชอบเพราะว่าผมชอบในการแบบ
จะได้บอลตีได้ไหม
มานั่งคิดแก้ปัญหา
พ่อตีพี่
กันบ้าน
พี่ป้อมตีป้อมพี่แดงมากเลย
ถ้าเห็นตอนช่วงช่วงช่วงเช้าๆเนี่ย ผมจะไล่ All Star
ไกลแค่ไหน
อ่ะ เช้าๆนี่ผมไล่ All Star
ฉันจะใจ
แล้วก็ที่สำคัญไปแล้วครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย รักนะครับ รักนะ ดูกล้องไม่ได้เนี่ย รักนะ ถ้าผมก็ก็หยิบตาได้ผมก็หยิบไปแล้วเนี่ย บายบาย
ได้เลย
แล้วเจอกันครับผม
ไอที
ซีเจเจแล้วเจอกันครับผม
ไม่
บาย
มันมันเสียทั้งเดือนเลย
มันก็มันจะมันจะมันจะสมัครก็ได้แล้วแต่
ก่อนไป
เออมัน
พี่ๆก่อนไป
หรือจะดูเลย
ว่าไงครับ
เออ
เฉยๆก็ได้
อ่า ก่อนไป ก่อนไปเรามานั่งมานั่งดูหน่อยสิ
ไม่มันบอกว่าถ้าจะดูตอนที่สี่ตอนนี้เนี่ย
ไม่มันมันมันแค่ขึ้น
มันเป็นบาง
ก่อนไปผม
มาให้ดู
ตอน
ต้องมีท่าเรียกใช่ไหมเดี๋ยวว่าก่อนไปหรือยังไง
แค่บางตอนแล้วก็เปลี่ยน
โอ้โอ้
สมมติเราเราอยากดูตอนที่สี่แล้วก็ไปดูตอนที่ห้าแทนอะไรประมาณนี้เหรอ
พี่จะไลฟ์อีกสองทุ่มใช่ไหม
มึงจะไปไหนมึงจะไป
ใช่ครับผม เนี่ยใกล้ใกล้เวลาละ
ไหน มึงทำอะไรพวกกูทำอะไรพวกกูทำอะไรพวกกูไว้ทำอะไรพวกกูไว้
ไม่มีนาฬิกา ไม่มีนาฬิกา
เกมอ่ะพวกมึงทำอะไรพวกกูไว้
แย่จัง
หรือพวกเราทำ
สรุปสรุปก็คือจะดูตอนที่สี่ดูไม่ได้
ตอนนี้ บ๊ายบายครับ
ไม่ได้อ่ะมันเคยกดเข้าไปแล้ว
ต้องเติมตังค์ไงล่ะ
ต้องเติมไม่ใช่
ไปกดเข้าไปแล้ว
รักนะครับ
ไม่สิบห้าบาทมันใช้ได้เดือนหนึ่งถ้าเดือนแรกนะ
ทำไม่ไป
ก็น่าสนใจดีนะ
สิบห้าบาทเดือนต่อไปเท่าไหร่ก็
เดือนต่อไปก็ประมาณประมาณร้อยกว่าบาทแหละเพราะ
ใช่
แม่ก็ทำอ่ะ